ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับเกม Unturned นะ by Nelson Satan เป็นผู้สร้างเกมอายุ สิบหก ปีฮะ ซึ่งเสียงเพลงก็ดังนะบางที เออไว้สักห้าสิบนี่แหละ โอเค ใช้ได้ กราฟิกก็ ใช้ดี ยังไม่แหลกวะแหลกโคตรเลย อ๋อ อ๋อ โอเค เฮ้ย ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องไปดู character นะการสร้างตัวละคร มีทรงผมที่น่าน่ารัก เอ้ย มีทรงผมเลือกสีผมด้วยนี่ skin ปุ๊บ skin นี่มีการเลือกปากนะผมว่าไม่ไม่เท่ตรงนี้แหละ อืม สว่างจังวะกด play เออ เออ ลองเทเลเทล ให้ Amazing Drive อ้าวกำ อ๋อเคยเข้ามาเล่นในโหมดนี้แล้วรอบนึง คือเอ้ยเอ้ยชนชนอย่า อืมผู้เชี่ยวชาญด้วย ไอ้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถนะทักษะการขับรถที่ดีมากเลยพุ่งไปอืม อืมโอ้โหเสียงเสียงยังหล่อฮะข้างขวา อืม ก็การเริ่มต้นจะมีอยู่กี่ทักษะไม่รู้นะ การ การการอย่างอย่างการฆ่าซอมบี้ ทักษะทักษะชื่ออะไรวะ เอ้ย เอ้ยมีไม่มีอาวุธเคช่วยด้วย อย่าอย่าย่องกับกูไปไกลๆ ชุบชุบชุบดิจิตอลด้วย ปีนบันไดอึ๊บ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 เยี่ยม อะไรวะ สเก็ตดาวเทพไปไหมบางที เออ skill skill survival เออ เออกด Z เพื่อโคตรคานนะ กด ชึบชึบโอเคอย่าไปสนใจจะเท่าเลยเพราะว่าเคยฝึกมาแล้วหรอ ดึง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  เออ เออ เอ้ย เอ้ยไม่อันนี้ P E I โอเค It's Iron Oh Oh my god ในวันนี้เป็นตอนเช้านะฮะ อาวุธอาวงอาวุธไม่มี ไม่มีอะไร เราต้องไปสำรวจบ้านนะ เออ sorry not have energy เท่าไหร่ถึงโดดได้วะ สิบ อ้าวยังไม่ต้องเอาตลอด ชิวๆนั่นแหละ ไม่ใช่แล้วมั้งเฮ้ยอย่า เอ้ย คุณเห็นนั่นไหมท่านผู้ชม นั่นตัวอะไร เออ มี status bar ทุกอย่างบอก เออ เออเออ เฮ้ย F อ่านโน้ต อ่านดิ Q เออเอาเอาวะ เอาเอามีแค่มีแค่เราเขียนไว้ ไม่ต้องเขียน เราไปหาซอมบี้ตัวอื่นล่าเก็บของดีกว่านั่นนะตัวนั้น อืมรู้สึกมีแค่อยู่ไม่กี่ตัวนะ เออเออเออเอ้ย เอ้ย เยี่ยม ไม่มีอะไร drop เลยหรือ ท่านท่านไม่มีอะไร drop ให้เราเลย อืมสุกี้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  เออเอ้ยบ้านบ้านเอ้ยใช่หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นเกือบพลาดโอกาสดีๆแล้ว เย่ โอ้เย่ เนี่ยค่ะอันแรกจะเป็นเลือดนะฮะอันที่สองจะเป็นหิวน้ำอันที่สามจะเป็นการติดเชื้อ สุดท้ายเป็น energy ฮะที่เราเอาไว้วิ่งไว้โดดกันเนี่ย โดดไม่ได้นะมันก็จะบอก sorry not not enough energy จะบอกว่าเขาไปแกเออคุณมี energy ไม่เพียงพอกรุณาเติมเพิ่มเอาไม่ใช่ เทปที่แล้วเกิดอาการผิดพลาดที่หน่อยต้องมาอัดใหม่ช่างมัน โอ้โห คุณเห็นไร เอ้ย กวาง ใช่กวาง อะไรวะ เฮ้ยม้า เอ้ย เอ้ยเราต้องย่องเงียบนะ เดี๋ยวใช้ความเงียบสงบ เฮ้ยแม่งแม่งได้ยินเสียงร้องอยู่วะ คานมากเลยเอ้ย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวม้าเนี่ย อะ ไปทำอะไรพวกนี้กูไอ้เช่เอ้ย ไม่เป็นไรกูเข้าบ้านไม่ได้วะ เช็ดเลย เออเมื่อกี้เห็นซอมบี้อยู่สองตัวนะฮะ เราจะทำการล่าทีละตัวโดยการ เอาล่อมาตุ๋ยฮะ มาตัวเดียวนั่นหรือมาหลายตัว มี skill แค่นี้ เออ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  skill กูมีแค่นี้อย่ายุ่งกับกู เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ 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 เออโอเคโอเคอย่าอย่าอัดไข่กูโอ้ติดเชื้อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เตรียมตัวเป็นผีได้ภายในไม่กี่วัน เฮ้ย บ้านสงบเสงี่ยมเอ้ย ผีผี เอาไงเอาไง เอาไง เอาไง เอ้ยเอ้ย เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เอ้ยเคเคติดเอ้ย เอ้ยมันต่อยไม่โดนวะ เอ้ยอะไรวะ งง แต่มันกลับแดกกูได้ อืม เคเว้ย เอ้ยต่อยเอ้ยยี่สิบแปดแล้วเออเลือดเหลือสามสิบเซน ช่วยด้วยโอ้พระเจ้าเอ้ยโอ้ โอ้ วิ่งมาราธอนแล้วโอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี้ เราก็ใช้มันไปกับเธอ เฮ้ยไปแล้วเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเช่ เหยียบถอยหลังไม่เหยียบด้วยวะ เออ เอ้ยรถมีน้ำมันอยู่หกเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอ้ยอะไรวะมันมีอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยอย่าอย่าแดกกู อย่าแดกกูบอกว่าอย่าแดกกูไอ้พวกนี้นี่ ฟังภาษากูไม่เข้าใจกันอ่ะอะ บอกว่าอย่าแดกกูเออ รู้ไหมว่ากูเข้าไปไม่ได้นะต้องทนทรมานในการหาข้าวกิน มึงรู้ไหม เอ้ยแบตเตอรี่ เฮ้ยดับดับดับ เช่เราตายแล้ว เอาสิเอาสิมึงฟังแม่งเลยเอ้ยสัตว์ เอาไงเอาไงกูเอาไงกูไอ้นี่นี่เออ What โอ้โหเยอะไปไหม เออเออ โอ้โห เลือดมีสามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจว่าเอ้ยปืน คลอดเกียร์ สาม เอ อ้าว โอ้ช่างแม่ง อ๋อหมวด safety กด V ฮะโอเคเราถือดาบก่อน เออเราต้องหาของกิน ฟัน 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 ทำไง ฟันแม่งเลย มีการอัพ skill ฮะ นี่ skill เอ่อ อัพ survival อัพ marksman หมดแล้วฮะ outdoor skill เอ้ย อะไรวะ ผี เอ้ย ธนู เชี่ย เย็ดเก้ โอ้ เอ้ย อ๋อ มีธนูแต่ไม่มีลูก เดี๋ยว สี่ เก็บดิ เก็บดิ ที เอ้ย อ๋อ นี่เก็บไม่ได้วะ โอ้โห ถือดาบด้วย ถือปืน เอ้ย ใช่ใช่ เราเห็นกวาง ไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย กวางหนี เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยเก้ เฮ้ย ช่วยด้วย จะมีอาหารกินไหม อย่านะกวางจ๋า กวาง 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 ไปไหน ฆ่าเลยดีๆ เฮ้ย กวาง อย่าเพิ่ง เออ เฮ้ย กวาง กวาง เรา เราต้องอยู่ด้วยกัน กวาง อย่าเพิ่ง อย่าหนีข้าไป อืม เออ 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 เอ้ย เอ้ย กวางแม่งหนีว่ะ เอาไงดี เอ้ย ลอย ลอยตูด อ้าว อะไรวะ เอ้ย เสียงซอมบี้มาจากไหนวะ มิเก้ อย่านะเพื่อน กวาง กวางไปไหนอะกวาง กวางจะล่ามันไม่ได้เหรอวะ ฮะ ไม่มีอะไรแดกหรอ พิงเบอร์รี่ แดกแล้วโลกสวย แดกที่เออรับประทานเลย คืออะไร ซ้าย บาเรล อะไรวะ ธนูก็ไม่มีลูก โอ้ย เคเอ้ย จะอยู่ไงวะเนี่ย ล่ากวางตัวเดียวนี่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ กลับบ้านไม่ได้วะ จะพกแบตเตอรี่ทำไมวะ ไฟฉายก็ไม่มี โอ้ skill ก็ทำอะไรได้วะ skill การต่อสู้ crafting เอ้ย เอาต่อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นอะไรเส้นติตี้วะ เอาเอาไม่ใส่ โอ้กลับบ้าน เราต้องไปสำรวจที่พักแถวๆนั้นนะเราสำรวจยังไม่ครบ อาจจะมันเกิดเออเกิดอาการขาดตกบกพร่องแล้วก็ ไม่มีอะไรกินก็ตายฮะในที่สุด ซึ่งล่ากวางแม่งยากจัง แค่ลูกกระสุนไม่กี่นัดมันก็ ไม่ตาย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  จะไปโค่นเสาไฟฟ้าเขาเลย จ่ายค่ารัฐอีกโอ้จน โอ้ not enough energy โอ้ อนาจใจ ไปไหนต่อ ตุงติงตุงติงตุงติง เฮ้ย คืออาการเลือดหมด ดูหัวอ้อย เราไม่เป็นไรกระดูกเราไม่ได้หักแต่ทำไมมันวิ่งช้าจัง รู้แล้วมันหิวข้าวหิวน้ำ เราไม่มีอะไรให้มันกินฉะนั้นมันก็จะอดอยาก ลำบากลำบน ข้าวไม่มีกินโอ้ ขนาดแท้ เลือดก็มีสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไงได้เมื่อเราเกิดมาอยู่บนโลกซอมบี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกกระสุน บัคช็อต ไหนว่าดอกไม้เลย ดอกไม้เลย ที อ้าว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวดอกไม้กอล์ฟอีกโอ้ มีอะไรช่วยประโยชน์ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยลูกธนูแอโร่ เอฟ เค เฮ้ยเรามีลูกธนูแล้วนี่ เอ้ยเดี๋ยว อ่าเราถือดาบนะเราใกล้จะ ใกล้จะเจริญรุ่งเรืองแล้วครับ อุ้ย เดี๋ยวน้ำพุ่งแมวแมว เอ้ยกระสุนเหรอ โคลส เสื้อผ้า เอ้ย โยนเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ ที เออ เก็บนะ ไว้ โอ้โห โหโคตรแอโร่ โยนให้ดีทิ้ง โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โหเรามีธนูไว้ล่าหมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมีอันวะหมดยัง เฮ้ย โค้ดเอาไว้ทำอะไรว่า สงสัย ว่าดีโปเตโต้ เออเราต้องทิ้งปืนนะ เฮ้ยอะไรวะ เสียงเสียงอะไรวะ อะไรมันฮือสาม โอ้โห กินแบบ อเนจอนาถเลย อืม ติดน้ำแข็งมีอะไรวะ เรือ บ้านนี้มันต้องมีลูกกระสุนดิแบตเตอรี่เอาไว้ทำอะไร เอ้ยสวิปอ้าวกำ อ้าวปืนเมื่อกี้อ๋ออยู่นั่นไง โอ้ Apple Juice Box นี่เออรู้แล้ว เฮ้ย อะไรวะ เอ้ยตกใจเคเอ้ย โหสลอนเลย จะดุ้งเลยโอ้ เราได้สวิป สวิฟแมกกาซีนนะเราทิ้งดาบดีกว่า ทิ้งดาบ เยี่ยม สองทีที เยี่ยม อ้าวกำอ้าวงั้นเราเก็บดาบต่อ ใช้ดาบนะเออ เออเออมันต้องมีผ้าผ้าเอ้ยไม่ใช่ผ้าดิผ้าพันแผลดิ นั่นไรนี่ เอ้ยคอม มันแค่เกมนะวันนี้พบกับเออ แคนโคลา อย่านะกูเห็นไม่ต้องเนียนกูเห็น เออเออ เก็บนะเก็บเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว drop ก่อน drop เก็บนะสามกิน กินก่อน กินแล้วก็ถือใหม่ เอออ้าวมีแค่นี้วะ อืม จากผลการสำรวจเราเจอรถครับ เอ้ยเราเจอรถ เจอรถแล้ว เฮ้ย ไอ้คิ้วไอ้รถแม่งพังแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยว ล่ากวางด้วยวะ รถพังยังวะ เสียงอะไรเนี่ย นั่นไงเจอ interface เบื้องต้นเนี่ย โอ้โหแม่งเดินมาหาละนั่นหนึ่งนี่สอง เดียว เดี๋ยวกูเอาสามออก เออเออดูท่าคานแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อือหือโอ้ยเลือดหมดตัวตายแน่ อย่า อย่าจะร้องไห้ เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็งแม่นไหม ต้องถามตัวเองก่อน ชึอุ้ย โอ้ลูกธนู เดี๋ยวเดี๋ยวลูกธนู ลูกธนู เฮือ อ้าวกำ ไม่เป็นไรเรา เราไม่ต้องการอะไรมากนะ ที่จะบอกว่าบอกรักผัวเอ้ยไม่ใช่ เออ เออ อะไรวะหนึ่งสอง อะไรวะสครูแบ็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แท็บแท็บโยนโยนโยนดาบทิ้งดอกสครูแบ็ก คิว โอ้โห inventory เต็มเลยเอ้า เรียบร้อยเราเก็บเพลินเลยนะวันนี้ โอ้โหสครูแบ็กมา จะดีแล้วจะดีแล้วใช้ใช้ปืนดีๆแล้ว ปัง ปัง โอ้ แทบจะไม่มีอะไร drop ให้กูเลยนะ Display of skill เอ่อ warrior เอ่อความเป็น ก็เดี๋ยวเก็บ อี พี อัน ไล่ฆ่าซอมบี้อีกหนึ่ง ขับรถประทังความหิวแล้วฮะตอนนี้เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยทำไมมองไม่เห็นนะอ๋อมันไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นผี โอ้โหรถแม่งจะพังแหลมพังแหลมแล้ว โอ้ยายา ขับดีๆนะลูก โอ้โอ้ โอ้ยไรแมน โอ้โอ้ย เอ้ยอย่าลงอย่าลง เอ้ยเอ้ยหินหินโอ้ มีอะไรมาข้างหลังเมื่อกี้ เอ้ยไปแล้ว ไปแล้วโอ้ my god เอ้ยอย่าอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าตูม อืมเอ้ยต้นไม้เออ เอ้ยรถรถเอ้ยเหลือสาม เออ เอ้ยตรงนั้นแหละวะ เออ ใช่เอ้ยบ้านบ้านใช่บ้านที่กูออกมาปะวะ เอ้ย ใช่ไหมนี่เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ย อ้าว ซะงั้นเอ้ย เออโอ้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบได้แล้วมั้ง อืมจบพร้อมกับความอเดตอนาถ เออสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย